ยังเห็นองค์เดียวในประเทศอยู่
ยาเหลืองสวยมากโอ้โห งดงามครับงดงามโอ้โห
เขาจะมีแต่แม่สี่ใช่ไหมยาที่ลงอ่ะ
มีแม่สี
อ่า
แดงน้ำเงินเหลือง
แค่นั้น
ลืมทุกองค์เลยทีนี้เห็นองค์นี้โอ้โห พี่เจ้าสัวส่งดาวอีกยี่สิบดวงชอบอาจารย์ มากๆครับใจสปอร์ตมากครับพี่เจ้าสัว อ่
ผม
โอ้โห
า
ก็ผมถามว่า
สวยสวยสวยจริง
สองสองห้าหกแปด
โอ้
คือคนที่มีลงยาปู่อินน่ะ
แพงกว่าสกีหลายเท่า
ล้วนแต่จะต้องสตาร์ทที่สามแสนหมด
ใช่ ใครจะอดใจไหวองค์นี้ เนื้อเงินลงยาหลักแสนแห่งภาคตะวันตกอ่า สุดๆครับหายากสุดของปู่อินแล้วโอ้โห
หายากสุด
แอบมองอยู่นะครับพี่มีนสวัสดีครับอ่าพี่เจ้ารวยไผ่คงว่าจะไปผมอยากเห็นพี่นัทบอกว่าว้าวลงยาเหลืองมีลงยาเหลืองน้ำเงินแดงเหลือง
<laughs>
น้ำเงินแดงเหลืองเหลือง top form และแพงสุดครับอ่าโอ้โห
ไม่ไม่ สร้างน้อยนะผมเพราะว่ารุ่นจะสร้างน้อย
เอาง่ายๆโอข้างเป็นข้างเรื่อย
อ่า
ถ้าทำเยอะโรงงานต้องปั๊มตัด
ใช่
อันเนี้ยพอเวลาปั๊มเงินมาเสร็จก็ให้ร้านทองเลย
อ่า
ร้านทองก็เลยเอาไปเรื่อยแล้วก็ลงยา
แล้วเขาไปไปต้องไปแยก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 ใช่ไหมให้
อืม
อ่า
เป็นให้เป็นลายให้เป็นลาย
ดังนั้นอ่ะอันเนี้ยข้างเป็นข้างเรื่อย รวมกันน่ะในชีวิตผมเล่นพระมายังเจอยังเจอไม่ถึงยี่สิบองค์
โอ้โห
เผลอๆเนี่ยรวมกันทั้งประเทศจะมีถึงสี่สิบองค์ไหม เอาใครเคยเจอปู่อินเนี่ยนับหน้ากันมาเลยถึงนะถึงยี่สิบองค์แล้วมั้ง
ผมประมาณเจ็ดองค์ละ อยู่มาเนี้ยแปดปีนะ
ลง ลงยาเหลืองพบเจอน้อยอ่า เห็นแต่ยาแดงกับยาน้ำเงินครับยาเหลืองเพิ่งเคยเห็นองค์แรก
น้อยทุกสีแล้วครับ
เออจริงจริงจริง
โอ้โห
เนี่ย สีแดงเจ๊เงินเจอเยอะกว่านี้โน้ตสีเหลืองมันก็เห็นเลย
ใช่ อืมโอ้โหพี่คืนนี้มีแต่พระสวยๆหนึ่งถึงร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญครับคาดว่า
ไม่มีทาง
ไม่ถึงหรอก
บอกเลยนะลงยาปู่อินเนี่ย
อืม
ไม่ถึงห้าสิบเหรียญ
จริง
ใช่ โอ้
นับจากสถิติตั้งแต่ยุครุ่นพี่เล่นมายุคผมกับไอ้โก้งเล่นมาเนี่ยนะ
โอ้สวัสดี
เราเห็นกันมาแล้วยังไม่ถึงยังยังไม่ถึงยี่สิบเหรียญ
ใช่
โอ้โหเลื่อยมือเป็นใครจะเลื่อยเสร็จทำเยอะ
เป็นร้อยไม่ได้เพราะว่า เหรียญรุ่นเนี้ยรู้ได้ไหม
อืม
พี่นายเนี่ย
อืม
พี่นายช่างทองเนี่ย
อืม
ไปไปร้านไปไปอยู่ร้านรับทำเลี่ยมพระ
ครับ
ยังเจองานลงยานี้อยู่ในร้าน
อื
ตอนนั้นน่ะ
มสมัยก่อน
ก็คืออันเนี้ยโรงงานน่ะไม่ได้ลงยาเองนะ
อืม
โรงงานคือปั๊ม
อ่า
ปั๊มแผ่นเงินเสร็จ
อ่า
แล้ว ยังไม่ตัดปีกส่งไปให้ร้าน
ลงยา
ใช่
อืม
พี่นายบอกถามลูกพี่เขาว่า
อืม
เขาบอกว่ามีไม่ถึงห้าสิบเหรียญ
โอ้โห
ช่างนายยังมีชีวิตอยู่
อืม
เพราะลูกพี่เขาเป็นร้านรับทำลงยา
ใช่ สวัสดีครับพี่มานะชัยพี่มานะชัยบอกว่าสวัสดีอาจารย์โอ๊ตและแอนนี่สวัสดีพี่พี่ทุกท่านสวัสดีอ่า พี่ณเดชน์บ้านโป่งด้วยนะครับสวัสดีพี่มานะชัยครับอยากเห็นการประมูลเป็นขวัญตาครับอาจารย์
โหนี่ผมบอกแล้วพอเวลาผมหยิบมาแบบนี้นะทุกคนน่ะจะไม่จะไม่อยากดูอย่างอื่นเลย
พี่มานะชัยบอกว่าเห็นหลวงปู่อินแล้วคิดถึงบ้านเลย
คิดถึงบ้านเลย
<laughs> พี่พี่มานะชัยอยู่โพธารามมาเว้ยโอ้โห
เนี่ย
สองนาทีครับ รอประมูลเลยโอ้โห
ยันที่เป็นอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะยันที่เป็นเรื่องเลยปะเพราะเขาต้องไอ้นี่กันแล้วก็ใช่ปะ
เขียนชื่อไว้ด้านหลังเผลอๆวนกลับมาหาเจ้าของคนเดิม <laughs> มีน้อยมากพี่ ลงยาปูอินน่าจะไม่เกินสามสิบเหรียญพี่อยู่บวร
เอาแน่ๆอ่ะ แชร์แชร์อยู่เมืองกาญพี่นายอยู่ท่าม่วง
อืม
ไปถามช่างนายได้เลยช่างนายบอกว่าก็ลูกพี่อ่ะร้านลูกพี่เป็นร้านรับทำลงยาปูอิน
อืม ต่อไปหลักล้านแน่นอน
คือตอนคือตอนนี้ไม่มีราคากลางมีใครสักคนหนึ่งมีตังค์เยอะๆอ่ะบอกฉันซื้อแล้วกันเจ็ดแปดแสนล้านเหรียญก็ไปล้านหนึ่ง
ไม่มี
นี่นี่นี่พี่โก้งมาเลยพี่โก้งมาเลย
เพราะเลยนาไม่ได้ มันมาอยู่แล้ว
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านองค์นี้ยาไม่มีกระเทาะเลย
ไม่กระท้อเลย
สวยมากพี่สวยสุดเท่าที่ผมเห็นมาแล้วแสนห้าได้ไหมครับพี่โกมันโป่ง
ฮะ กองซ้ายกองกองซ้ายกับกับปูนอยู่ตรงนู้น
ขายบอกพี่โก้งมาขาย บอกพี่โก้งมาขาย
โอ้โห
เนี่ยของคุณน่ะผมให้แสนแปดขายไหมล่ะ
อ่า
ผมให้สองแสนเลยเอา
อืม ผม โอ้โห
ก็ซื้อจะขอซื้อเหรียญนะเจ้าทอมอ่ะเหรียญลงยาแดงมันยังไม่ขายผมเลย คือเซียนลาดลีต้องมีกันทุกคนอ่ะ อาเหรียญเหรียญของคุณอ่ะสองแสนขายผมไหม
คือที่สุดของปูอินเนี่ยรุ่นเนี้ยก็คือที่สุด
คือต้องบอกว่าเหรียญเนี้ยนะแบงค์
อืม
สามแสนตั้งแต่ใบสาเกหกหมื่นห้าหกหมื่น
ใช่
ตอนที่ใบสาเกอ่ะแสนกว่าแล้ว
โอ้โห ผมจำความได้
แสนห้าได้ไหมจ๊ะพวกเองแต่ละคนนี่นะใกล้แล้ว
สวัสดีครับพี่โก้งแสนห้าห้าได้ไหมจ้าพี่แบงค์โพธาราม
อ๋อต่อจ่ายโก้งใช่ไหมแสนห้านี่แสนห้า เนี่ย
มีการเกทับกันแล้วมีตะกรุดอ่านะครับพี่ อยากได้เลยประมูลสนุกแน่รายการนี้โอ้โห
คนเก็บปูอินต้องเก็บรุ่นเนี้ยคือที่สุดแล้ว
สายตรงมาเพียบเลยครับเกิดปรากฏการณ์วันนี้โอ้โห
คือถ้าเวลาแบบนี้มาก็จะอารมณ์คือเมื่อไหร่ที่อันเนี้ยคือ แหม่เหมือนงานวัดอะ หรือเหมือนงานวัดสงบสงบอะนะแล้วพอเวลาดารามาเดินอย่างเงี้ย
อืม
เออเฮ้ยนั่นนั่นณเดชน์ ถูกป่ะโอ้ยนั่นมาริโอ
โอ้โห ถ้าผมมีเงินเยอะองค์นี้ห้าแสนผมก็เช่าครับเพราะว่านับเหรียญได้อ่า เหรียญเนื้อ
เก๋เก๋เพิ่มให้แสนหนึ่งนะ
ลงยาที่แพงที่สุดในจังหวัดราชบุรีพี่โก้งโป่ง
อ่ะ
โอ้ยดูดูกันทำเหรียญเงินลงยาได้ถือไม่ธรรมดานะ
อืม
ผมอนุญาตให้เซียนพระใส่ได้แล้วกันเอา เออเพราะผมเขียนราคาใส่มือ
หลวงปู่อินลงยาเหลืองถ้าลงประมูลเดือนแน่ครับอ่า เหรียญยอดนิยม
ไม่ไม่เก็บตอนนี้ ไม่มีโอกาสได้เก็บและสถิติของเหรียญปู่อินไม่เคยถอยหลังเลย มีแต่เดินหน้าแล้วเดินหน้าแบบก้าวกระโดด แล้วที่สำคัญคือเหรียญเนี้ยยาไม่กระเทาะเลยโอ
อืมยาไม่ท้อเลย
มันเป็นสิ่งคือมันคือมันน่าจะไม่ได้เจอแล้วยาไม่กระเทาะเลยเนี่ย
แสนแปด เอฟ เลยได้ไหมครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรียญเหรียญเหรียญโก้งเหรียญโก้งผมซื้อสองแสนเอา
ขอบคุณนะพี่ อ่า ไลฟ์สดคุณภาพมีแต่พาหายาก
ใครเซลสองแสน
พี่พี่ได้ใช้บอกว่าแสนแปด เอฟ เลยได้ไหมครับ
โอ้นึกว่านึกว่านึกนึกว่าไอ้คุณโก้มัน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 นะ อ่านั่นเหรียญเหรียญโก้งสองแสนขายไม่เอา
อ่า
สองแสนห้าเลยเอา
ตัวจริงมาแล้ว
เพอเพอได้เหรียญเหรียญโก้งขายลูกค้าไปแล้วด้วย
อืม
สีสีนี้อะไรสีเหลือง
เราไม่รู้หรอกเหรียญปู่อินเนี่ย เป็นของที่รักสะสมเขาตามล่า
ใช่โหยยังหาขุมสมบัติ
เหนือเงินลงยาธรรมดาที่ไหนอ่ะ
พี่โก้หัวเราะ
เพอเพอขายลูกค้าไปแล้วด้วยเอา จริงๆเพราะเพราะเป็นพระเครื่องที่ทุกคนตามล่าที่จะได้ครอบครอง
ปู่อินที่ไหนมีปลายทางอยู่ที่อาจารย์โอ๊ตนี่เองไลฟ์สดคุณภาพมีแต่ผาหายากลงยาเหลืองไม่เคยเจอเลยครับเจอแต่แดงกับเงิน
รุ่นนี้นะถือไปนะ ที่ไหนก็ซื้อผมบอกเลยใครมีรุ่นนี้ถือไปตรงไหนนะมีคนมีราคาให้หมดแหละ
โอ้โห มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งแสน ห้าหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
เหรียญไม่สวยก็ยังขายกันสามแสนเลยครับ
มาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับสองนาทีนะพี่รายการแรก โอ้โหเปิดกันแสนห้ากันเต็ม
นี่ มันมาต่อผมแสนห้ามันบอกเหรียญไม่สวยเขายังขายกันสามแสนเลย
แสดงราคาที่ใส่มาที่จะกินตามตัวก็หมดทุกคนเลย
กวนประสาทไงเบอร์เบอร์เหรียญเหรียญเหรียญของโก้นะขายไปแล้วด้วยเพราะล่าสุดรู้ว่าล่าสุดมีคนตามซื้ออยู่สองแสนห้า เหรียญนี้คือคืนเนี้ยเป็นคืนที่นะฮะ เราผมเชื่อนะท่านผู้ชมอ่ะคุณพิมพ์ได้หมดคุณมีตังค์ไม่มีตังค์คุณปิดพระไม่ได้ปิดพระขอให้คุณมีความชอบในสิ่งเดียวกับพวกเราคือพระเครื่อง แสดงความเห็นด้วยสุภาพแสดงความเห็นด้วยการบอกความรู้สึกพิมพ์เถอะครับ
มาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมาที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายโอ้โห มาที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทที่พี่ได้ใจครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทแล้ว เหรียญนี้ไม่ต่ำกว่าสี่แสนแน่นอนสีเหลืองแพงสุดสวย
คือไม่ไม่มีราคากลางหรอกเพราะตอนนี้ใบสาเกจากห้าหกหมื่นเป็นแสนห้าไปแล้วอะ
ใช่
เหรียญเนี้ยแล้วไม่มีราคาหมุนเวียนไง
แล้วคือใครใครจะมีใครจะยอมเอาเหรียญปู่อินมามามาแบ่งปันเอา
พี่อนิจังบอกว่าผมคุณคุณว่าผมได้ลงยาแดงไปนะอ่า
อันแน่
โอ้พี่อนิจังสุดยอด
แล้วเบอร์เผลอรายการเนี้ยอย่าลืมนะ อย่าลืมนะเผลอๆรายการนี้ไม่ได้มีแค่พี่ๆในไลฟ์นะ
โอ้โห
เดี๋ยวมี อาจจะมีตัวละครลับ
ซุ่มอยู่
ต้องมีตัวละครลับแน่ๆ
มาที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับมาที่สองแสนมาที่สองแสนสองหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
ผมมีลางสังหรณ์ คือถ้าไม่ได้เหรียญนี้คือก็ไม่รู้ว่าจะจัด คือ ไม่มีตังค์ต้องกู้บังมาซื้อ
โอ้โห
เอาง่ายๆว่าซื้อพระอย่างอื่นน่ะพรุ่งนี้ยังมีรอให้ซื้อนะ มีตังค์เมื่อไหร่ก็ซื้อได้แต่ถ้าเป็นเหรียญปู่อินเงินลงยา ไม่มีให้ซื้อครับ
พี่มาที่สองแสนสองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองแสนห้าหมื่นบาทแล้วมาที่สองแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองแสนหกหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ไม่สวยยังขายกันสามแสน้
โอ
สามแสนตัวเปล่าเลยนะนี่มีทองด้วย
อยู่
ตัวเปล่าด้วย
อยู่ที่สองแสนหกหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย สองแสนสามไม่ทันนะพี่มาที่สองแสนหกหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองแสนหกหมื่นบาทแล้วมาที่สองแสนหกหมื่นห้าพันบาทมาที่สองแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับ
เราก็ เราก็ได้ดูขอบคุณทุกท่านที่ใส่ราคาขอบคุณขอบคุณ
มาที่สองแสน
ขอบคุณครับ
มาที่สองแสนหกหมื่นห้าพันบาทราคาสุดท้ายอยู่ที่สองแสนหกหมื่นแปดพันบาทมาที่สองแสนหกหมื่นแปดพันบาทที่พี่ณัฐวุฒิอยู่ที่พี่มาที่สองแสนเจ็ดหมื่นบาทมาที่สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันบาทโอ้อยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย
เอา ผมเชียร์พี่ผมครับเอ้า
ไอ้แบงค์น้ำลายไอ้แบงค์น้ำลายหมดตัว
โอ้ยเอา มาที่สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทที่พี่ลิติลงเฟื่อง
เฮ้ยโอ้โห
มาที่สองแสนแปดหมื่นสามพันบาทที่พี่ณัฐวุฒิครับโอ้โห
เอาเอาให้สุดเลยพี่ครับเพราะว่าพี่คือคือมือหนึ่งของพระรัตดีแล้ว
ปิด ไปแล้วจะเป็นลม
แบงค์ไอ้แบงค์น้ำลายหมดน้ำลายหมดตัวแน่
เนี่ยพี่นัทเนี่ยของจริงผมบอกเลยของจริง
โอ้โห ปิดไปที่พี่ ณัฐวุฒินะครับ สองแสนแปดหมื่นสามพันบาทถ้วน โอ้โห
นี่ถ้าผมไม่ให้นี่ไอโอแม่งมองหน้าผมนะ
ไม่ไม่ไม่ได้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 ต้องให้ ต่อต่อไปใครมาถามขอดูพานโอ๊ตนะว่าพี่ครับเหรียญนี้ว่าครับที่หายากนะผมจะบอกว่าเป็นพี่นะครับ
นะฮะ ไปดูที่พี่นัทเลย คือจะบอกว่าไปดูที่พี่นัทเลย ผมเหลือแต่รูปถ้าเวลาต่อไปเนี่ยเอารูปมาโชว์เนี่ยอวยพรวันเกิดใครเนี่ยถามใครถามขอปิดนะผมจะบอกว่าไปดูที่พี่นัทเลย
อืม
สายเหนียวโพธารามอ่าเชียร์พี่ปอครับพี่อนิจจังถึงกันต้องขยี้ตาดูเลย ประธานเมืองราชบุรีคนต่อไปพี่ณัฐวุฒิโอ้โห
โอ้นี่
ยินดีด้วยครับพี่ณัฐวุฒิสีนี้หายากมากราคาใส่กันมันม
ไม่ใช่
คือ
าก
สีเนี่ยคือสมบูรณ์มากเหรียญเนี่ยสมบูรณ์มาก
จริงๆอ่ะหายากทุกสี อ่าผมผมบอกนะหายากทุกสี ไม่ได้หายากแต่สีนี้หรอกครับหายากทุกสี
ต้องมีสี่แสนขึ้นครับยินดีด้วยครับพี่นัท
เหรียญเนี้ย ไม่มีไม่ไม่มีราคากลางแล้วก็
โอ้
สวยกับไม่สวยมันต่างกันนะ
เหรียญนี้สวย
ใช่
สวยกับไม่สวยต่างกัน นี่พี่มานะยังยินดีด้วยเลย
ปิดตาวัดทองด้วยโอ้โห
พี่มานะชายบอกว่าคิดถึงบ้านเลย เพราะพี่มานะชัยคนโพธาราม
ใช่
พี่เขาคนรัตลีหรือเปล่าพี่เขาเป็นเขยรัตลีครับพี่
เป็นเกิดลาลีฮะ
สวย เอา อยากดู โอ้โห
จริงนะ ถ้าไม่ใช่พระทุนเก่า ไม่มีทาง
ใช่ อืม
เหรียญเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมซื้อมาสองแสนสาม
อืม
ซื้อจากเซียนพระนครปฐม
อืม
คุณอัดคุณพอคุณไหม
อืม
ว่าผมซื้อใคร
อืม อืม
แต่คุณไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยอยากได้ยินชื่อเขา
อีกหน่อยต้องเรียกกำนันณัฐวุฒิและสุดจริงส่วนรวมพระองค์แจ่มๆทั้งนั้นอ๋อ
เดี๋ยวกระเป๋ารุ่นนี้นะ
อ่ะ คุณคุณจะเหรียญเนี้ยผมซื้อจากเซียนพระนครปฐมน่าจะสองแสนสาม
ตอนนี้ก็เดินซื้อตั้งแต่กระเป๋ารุ่นนี้สามแสน
ทองเลี่ยมเอง
ใช่ ประทับใจมากครับอาจารย์พี่ณัฐวุฒิอ่า
เรื่องนี้น่าจะสัก ต้องมีเจ็ดปี แปดปี เจ็ดปีอะต้องมีเจ็ดปีเป็นอย่างน้อย
อืม โอ้ ขอบพระคุณมากครับที่แบ่งปันนะครับพี่ณัฐวุฒิอ่า
ไม่รุ่นเก่าเลย
ไหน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 นะครับในมือ
แก๊งเดียวกับคุณนั่นแหละ
แล้วทานมือโชว์อย่างเมื่อกี้เนี่ย
นะฮะ ไอ้แบงค์รู้ดี ถ้าผมจำไม่ผิดเพราะเหรียญพวกเนี้ย ผมซื้อได้สภาพแบบเนี้ยน่าจะมีแค่สองเหรียญ
ใช่ สวยจริง สวยจริงพี่ แบ่งอาจารย์ทีมด้วยนะครับวันนี้ได้ครับพี่ ยาเรียงเกตสวยเอ้ยพี่อนิ
ยังเรียงเกตสวยครับ
แล้วยานี้ไม่สามารถไปลงใหม่ได้นะครับ
จัง
ลงใหม่ไม่ได้
คิดถึงนะพี่อนิจังมามาเลย
นะฮะ
ถึง พี่ชัยพันธ์ส่งดาวห้าสิบดวงโอ้โห
โหแล้วต้องบอกว่าเหรียญนี้อยู่ในไลฟ์วันนี้
สุดๆพี่
เนี่ยบางคนเนี่ยก็บอกว่า
ท็อป
พี่โอ๊ตอคติหรือเปล่า
อืม
ทำไมไปพูดคือคือเรื่องของเรื่องอ่ะผมมาซื้อพระโอ้ผมผมเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน วันดีคืนดีผมไปเจอคอมเมนต์เซียนท่านนี้ ในเพจออนมนต์ดำ
อืม
จริงๆไม่น่าไปดูแล้วผมเวลาไปเลื่อนดูอ่ะปุ๊บอ่ะไปเจอคอมเมนต์เซียน คนนี้ในเพจออนมนต์ดำ
อืม
แล้วพิมพ์ถึงผมในทางที่ไม่ค่อยจะ ดูดีเท่าไหร่
อืม
เราก็ไล่วะพามึงกูก็ซื้อ เจอหน้าเมื่อไหร่ก็ทักกัน
อืม
แต่วันดีคืนดีไปอวยผี
ไปอวยพี่เฉย
ไปอวยตัวการ์ตูนแล้ว
อืม
บูลลี่เราอะไรวันนี้อ่ะผมก็เลยเออก็ นะก็เอาว่า นะ
แน่รู้จักวอลเลียมทองด้วย
ทองเลี่ยมร้านช่างในท่าม่วง
โอ้โหนี่เป็นไง
มาเป็นฝาแฝดกับพี่อนิจันทร์อีกองค์ครับพี่ณัฐวุฒิพี่คณา